นี้วันที่8มิถุนายน2568เป็นวันที่39ที่ข้าพาเจ้าอ่อนชดาจันทราสถาพรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระผลิตละมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารรยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพาเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอน หบทกาพะรัตนาไตรอารหังสัมมาสังพุทโรภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทม,วาาท,วาาทมิสว่าค่ะตูะควตาธโมธรรมังนัมสามิสุปฏิปนันโนภควาโตสาวกสังโคสังคังนมัมามิ 2. บทบูชาพระภัยรีพินา อรหังสัมมาสัมพุโทโธสุจิรังปรินิพุโตคุเนหิทาระมาโนธานิปารมีหิจัติสติยาวชีวังอาหารพุธทธังธรรมังสังคังสรนังคตโตปูเชมิระัตะนะแตายังธรรมังจราณิโสธินาสามบทวชุมนุมเทวดา สมันตาจาักรวาเรสุอัตตาคชนตุเทวตาสัทธรรมมเนราชาสะสาสุนันสุสักขะโมคททันสเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตเตจันตาริเขวิมาเนทีเปรเทจคาเมตารุวนาคาเนเคหวทุมหิเขตเต ภูมิมาเชียนตุเทวาชลัทธาวิสเมยักขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารวัจนะสัทโบเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอัยยามปดันตาธรรมสวนากาโลอัยยามปดันตาธรรมสวนากาโลอัยยามปดันตา 4บวชสวสดปุาพผาผาคะนามาการนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัสสะ5บวชสวดไตรสรณคมนะปาถา พุทธังสรนังขชฉามิธรรมังสรนังขชฉามิสังฆังสรนังขชฉามิทุติยมปิพุทธังสระนังขชฉามิทุติยมปิธรรมังสรนังขชฉามิทุติยมปิสังฆังสรนังขชฉามิตติยมปิพุทธังสรนังขชฉามิปติยมปิธรรมังสรนังขชฉามิปติยมปิสังฆังสรนังขชฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคถานัติเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชีนะสุทิเมโหตุสัพพธานัติเมสรณังอัญญทำมูเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชีนะสุทิเมโหตุสัพพธานัติเมสรณังอัญญสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชีนะสุทิเมโหตุสัพพธาเจ็ดบทสวดตีรัตนะปนามะคตานะ พุทธังนะเมรตนะพุทธะสลีละจิตตังธรรมังนะเมรัตนะพุทธะวิสุทธิสารังสังคังนะเมรัตนะพุทธะสุสีละทิฐิเอตังนะเมติรัตนังพระตนตัตยาวะหังสัมมาสมมสิตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณโยคะ,ะวะสปวัตังอสุมิตยามหิปิตถิวะยถาติทันเตเอกังวินาติตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจจะเชเรนจะปาตุภูตังคัมพีระยานวิ สยังอต,ติทุทธทศถังวินยูหิปัฑิตาชนเนหิวิชัญยารูปังโลกาหิเกหิจิกทันจุปะลับพนนียัง เกัรจิตสุดถุวิิตังคุณกายายายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตังปิสมุปัสะตังมณสิสุท,สทธะภาษาทฐานังปุญญาธิกานะมะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขปะปมุจนะมุขะสตระนางคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชนเออยังนิพานเนสัชิกิริยายุปนิสัยถังสัมมากเกเรสมะระสุธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสัตเลหุปะเสวนียงัง ปาเนหิจาปิสระนงางคัมณียะเมวะตัสมาหิตตังติระตะนางสระนงะางคตมหะปัตติวางคณะเนจุนาะมัสมานา ปูเชมะจาปิสสตังสุป,ปะสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสตารตาจะปุญเยนะตัฏฐาสุก,กเตนะสุขีภเวมุเตชีนะตัสสะจ่าถาปิสุวัติหกตุโยเจทะธรรมวินายามหิประมาณภูโตโลก,กุตตลาพิสัมโมยนิยโตสุโพชังตัดสู่ปนิสยะเจยายะาอายามปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุป,ปสัสะทักการโรม แนากาลสิทธิคาถาโยสภุมาโมหะมาลาประกัศโทสามังวุปโตสุขตโตวิมุตโตมารสะปาสาวินิโมจจยันโตปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศีรสารนาม,ามิโลกาสาัสสนาทันจาวินายากันจัดตันเตชะสัตเตชยสิทธิโหตุสพันตรายาะวินาสเสมตุธรรมโมทะโชโยวียตาสาสัตถุทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมาคังนิญญานิโกธรรมธารสะทารีสาตาวะโหสันติกร สุจินโนธรรมงวรันตังศิรสา,า,านะมามิโมหัปปทาลังอุปัสสันปทาหังตันเตชะสาเตชยัสสิทธิธโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธามะเสนาสุขาตานุโคโยโลกสัสสะป้าปูป,ปะกิเลสะเชตาส,ตตส,ตาสตตันโตสัยังสันติโนชะสันตินิโยชะโกจะสวัสดิธรรมมังวิธิตังกรติ สังคังวรันตางศิรสานมามีพุทธ,ธานุพุธทธังสมะสีละทิทิงตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุกาบวชสวดนโมกาละอัตกะคาถา นะโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะโเหสิโนนะโมอุตตมะธรรมสสะสวาัคขาตัสเสวัเตนิทะนะโมมหาสังคัสสะปิวิสุทธาสีละทิทิโนนะโมโอมาตายารัตสาะรัตนายัสะสาธุกัรนะโมโอมากาตีตัสสาะตัสสะวัตถุตายัสาปินะโมกาลปภาเวนะวิขชันตุอุปทาวานะโมกาลานุภาเวนะสวัถิโหตุสภาทานะโมกาลัสเตเชนาวิทิมิโหมิเตชาวะ